หอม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  หอมกะเพราพี่น้องหอมกะเพรา สุกแล้วค่ะน่ากินไหมคะ หอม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  ก่อน พอดีเลย สุดยอด หอมหอมหอม หอมมาก เรียบร้อย กินข้าวนำกันเด้อ หอมกระเทียมเข้าอ่ะใส่กันกับ หมูปลาหมึก หอมมากพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อยโอ้ หอมหอมหอม หอมมาก ผัดกะเพราพี่น้องผัดกะเพราค่ะกระทะร้อนแล้ว กับข้าวเช้าค่ะผัดกะเพรา น้ำตาลค่ะเทลงไปเลย หลายสิหวาน โอเคค่ะ แน่จักหน่อยพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงค่ะ หอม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  หอมกะเพราพี่น้องหอมกะเพรา สุกแล้วค่ะน่ากินไหมคะเรียบร้อย กินข้าวนำกันเด้อ สุดยอด พอดีเลยค่ะสุดยอดมาก ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อยโอ้ แซ่บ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  หอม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  หอมกะเพราพี่น้องหอมกะเพรา สุกแล้วค่ะน่ากินไหมคะใส่ใบกะเพราได้แล้วค่ะพี่น้องใบกะเพราพี่น้อง ใส่เลยค่ะพี่น้องสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้ว หอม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  น้ำตาลค่ะเทลงไปเลย หลายสิหวาน โอเคค่ะ แน่จักหน่อยพี่น้อง รอสุกก่อนเด้อ ถ่าสุกก่อนพี่น้องถ่าสุกก่อน เดี๋ยวก็สุกแล้ว ใส่หลายแสบหลาย ใส่น้อยก็แสบน้อย หอมกระเทียมเข้าอ่ะใส่กันกับ หมูปลาหมึก หอมมากพี่น้อง กับข้าวเช้าค่ะผัดกะเพรา หอมหอมหอม หอมมาก ซิมก่อนพี่น้องซิม กับปลาหมึกสองอย่างพี่น้อง กะเพรารวมมิตรเนาะ ยังไม่มีกุ้ง ผัดกะเพราพี่น้องผัดกะเพราค่ะกระทะร้อนแล้ว ใส่เครื่องปรุงค่ะ เรียบร้อย กินข้าวนำกันเด้อ พอดีเลย สุดยอดน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง ใส่หลายแสบหลาย ซอสค่ะซอส รอสุกก่อนเด้อ ถ่าสุกก่อนพี่น้องถ่าสุกก่อน เดี๋ยวก็สุกแล้ว เอาไว้สด นี่ใกล้จะสุกแล้วรอสุกก็ใส่ใบกะเพราเลยยอดสุดยอด พอดีเลยค่ะสุดยอดมาก เอาไว้สด นี่ใกล้จะสุกแล้วรอสุกก็ใส่ใบกะเพราเลย หอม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  หอมกะเพราพี่น้องหอมกะเพรา สุกแล้วค่ะน่ากินไหมคะก่อน พอดีเลย สุด ผัดกะเพราหมูพี่น้องผัดกะเพราหมูกับปลาหมึก ใส่ลงไปหมู หอมกระเทียมเข้าอ่ะใส่กันกับ หมูปลาหมึก หอมมากพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงค่ะ หอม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  หอมกะเพราพี่น้องหอมกะเพรา สุกแล้วค่ะน่ากินไหมคะยอดสุดยอด พอดีเลยค่ะสุดยอดมาก ใส่ใบกะเพราได้แล้วค่ะพี่น้องใบกะเพราพี่น้อง ใส่เลยค่ะพี่น้องสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วยอดสุดยอด พอดีเลยค่ะสุดยอดมาก กับปลาหมึกสองอย่างพี่น้อง กะเพรารวมมิตรเนาะ เราไม่มีกุ้ง ซิมก่อนพี่น้องซิมน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง ใส่หลายแสบหลาย ซอสค่ะซอส หอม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  หอมหอมหอม หอมมาก รอสุกก่อนเด้อ ถ่าสุกก่อนพี่น้องถ่าสุกก่อน เดี๋ยวก็สุกแล้ว กับปลาหมึกสองอย่างพี่น้อง กะเพรารวมมิตรเนาะ เราไม่มีกุ้งน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง ใส่หลายแสบหลาย ซอสค่ะซอส ผัดกะเพราพี่น้องผัดกะเพราค่ะกระทะร้อนแล้ว หอมหอมหอม หอมมาก แซ่บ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  หอมกระเทียมเขาอะใส่กันกับ หมูปลาหมึก หอมมากพี่น้อง เอาไว้สด นี่ใกล้จะสุกแล้วรอสุกก็ใส่ใบกะเพราเลย พอดีเลย สุด